ต่อมาเรามาดูข้อสี่นะครับ ดูโจทย์เลยนะ นี่ข้อที่สี่ครับกำหนดให้ A และ B เป็นเซตจำกัดนะครับ A intersect B ไม่เป็นเซตว่างนะครับ แสดงว่ามีสมาชิกเกิดขึ้นครับ สับเซตของ A ที่มีสมาชิกสองตัวมีสิบสับเซต อ่า สับเซตของ B ที่มีสมาชิกสองตัวมีหกสับเซต ถ้าจำนวนสมาชิกของ power set ของ power set ของ A intersect B เท่ากับ สิบหก และโดยที่ P วงเล็บ S เนี่ยแทนคำว่า power set นะครับ บอกให้มันครบเงื่อนไขเฉยๆนะ ถามจำนวนสมาชิกของ A union B นะครับ มีกี่ตัว เอาละ ก่อนอื่นนะครับน้องๆต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งเรื่องของการสร้างสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวนะครับ ก่อนที่จะเข้าโจทย์เดี๋ยวครูขออธิบายพื้นฐานนิดนึงนะ ดูตัวอย่างอันนี้นะครับสมมุติว่าครูมีเซต A นะครับ ซึ่งมีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม ตั้งใจดูดีๆนะครับ อันนี้ปูเนื้อหาให้ใหม่นะฮะ สับเซตของ A มีอะไรบ้างฮะ สับเซตของ A แบบที่มีสมาชิกหนึ่งตัว อ่ะ เราก็ไปหยิบเลขหนึ่งมาถูกไหมครับ แล้วใส่ปีกกา เลขสองใส่ปีกกา เลขสามใส่ปีกกา อันนี้แบบสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัว ถูกไหมครับ สับเซตที่มีสมาชิกแบบสองตัวน้องๆก็บอกว่าหนึ่งคู่กับสองนะฮะ หนึ่งคู่กับสามแล้วก็สองคู่กับสามถูกไหม สับเซตที่มีสมาชิกแบบสามตัวหรืออื่นๆครูไม่สนใจละ ครูสนใจไอ้ตรงสองตัวเนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราสร้างสับเซตแบบสองตัวเนี่ย อันเนี้ยมันสร้างได้สามสับเซต สร้างได้สามสับเซตเนี่ย แล้วถ้าสมมุติมันมีจำนวนมากกว่านี้อะ A มีสมาชิกสี่ตัวมีสมาชิกห้าตัวถามว่าเฉพาะสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวจะสร้างได้กี่อัน เห็นนะครับทีนี้น้องมาดูสูตรนะฮะ อันนี้มีสามตัวสร้างได้สามสับเซตนะครับ อย่าเพิ่งมั่ว อย่าเพิ่งมั่วใจเย็น เรามาดูสูตรนิดนึง ในการสร้างนะครับ สร้างสับเซตแบบที่มีสมาชิกสองตัว เราจะใช้หลักของการนับ กฎการนับนะครับ จากเรื่องความน่าจะเป็น แต่เอามานิดเดียวละกันนะครับ เผื่อน้องๆบางคนอยู่ม สี่ ดูคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้เรียนความน่าจะเป็น อ่ะ เรามาคิดแบบง่ายๆกันนะฮะ เซต A นั้นน่ะ มันมีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม ถูกไหม ถ้าครูจะสร้างสับเซตแบบที่มันมีสมาชิกแค่สองตัว นะครับน้องๆก็ค่อยๆไปหยิบสมาชิกมาเรียงสับเปลี่ยนแต่ว่าใช้วิธีการคาดคะเนนะครับไม่ได้ให้เอามาจริงๆ คิดค่อยๆคิดนะครับสมมตินี่ตำแหน่งแรกนะครับน้องไปเอาสมาชิกของ A มาวาง ดูนะสมาชิกของ A มีหนึ่ง สอง สามเราเอามาวางเนี่ย เอาตัวหนึ่งมาวางก็ได้เอาสองมาวางก็ได้เอาสามมาวางก็ได้ ใช่ไหมฮะน้องจะเอาเลขหนึ่งหรือเลขสองหรือเลขสามมาวางก็ได้ในขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นน้องมีทางเลือกสามทางครูก็เขียนทางเลือกลงไปสามทาง แต่จริงๆเวลาหยิบมาน้องหยิบตัวเดียวถูกไหมฮะ อันนี้เป็นทางเลือกสามทางในตำแหน่งที่สองนะครับ พอเราหยิบเลขอะไรมาไม่รู้สักตัวหนึ่งนะครับตำแหน่งที่สองเราไม่ควรจะหยิบเลขซ้ำ เพราะในการเขียนเซตนั้นถ้าเลขซ้ำเรานับเป็นตัวเดิมถูกไหมตัวเดียว ฉะนั้นน้องๆต้องไปหยิบเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับตอนที่หนึ่ง โอเคไหมครับเช่นถ้าตอนที่หนึ่งน้องไปหยิบเลขสาม ตอนที่สองน้องก็ห้ามหยิบเลขสาม เข้าใจนะมันจะเหลือทางเลือกแค่สองทางครูก็ใส่ทางเลือกลงไป สองทาง นะครับคือไม่เอาตอนที่หนึ่งนะครับตอนที่หนึ่งใช้อะไรก็ใช้ไปแต่ฉันไม่เอามาซ้ำโอเคไหมครับ จากนั้นน้องๆก็จับคูณกัน มันก็จะออกมาเป็นหกแบบ ตั้งใจฟังนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ ออกมาเป็นหกแบบคำถามคือหกแบบนั้นมีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้างน้องดูนะฮะ หนึ่ง สอง สามเอามาเรียงหกแบบนะครับมันก็จะได้แก่ นะฮะ คู่หนึ่งกับสอง ใช่ไหมครับ แล้วก็คู่สองกับหนึ่ง ถ้าสมมุติครูเขียนไปก่อนนะ ต่อมาคู่หนึ่งกับสาม แล้วก็คู่สามกับหนึ่ง ต่อมาคู่สองกับสาม แล้วก็คู่สามกับสอง อันนี้คือครูนับหมดเลยนะฮะถ้าตัวหน้าเป็นหนึ่งหลังเป็นสองหน้าเป็นหนึ่งหลังเป็นสามเห็นไหม เราไม่ได้ใช้ตัวที่มันซ้ำกัน นะครับแต่ว่าในการเลือกเนี่ยถ้าตัวหน้าเป็นหนึ่งอันนี้เราก็ไม่เอาหนึ่งถ้าตัวหน้าเป็นสองอันหลังเราก็ไม่เอาสอง เข้าใจนะ แต่เขียนไปเขียนมามันเกิดขึ้นหกแบบนะครับถ้างงลองไล่เขียนดูนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สองก็ว่าไป ต่อมาครับ พอเราเขียนออกมาไอ้คำว่าหกแบบที่ครูบอกว่าตัวแรกมีสามตัวหลังมีสองนะฮะสองวิธีนะ หกแบบออกมาเป็นแบบนี้ ใช้ได้จริงๆก็คือแค่สามตัวเพราะว่ามันซ้ำ มันซ้ำ มันซ้ำ ทันไหมครับ แสดงว่าถ้าน้องเลือกมาหนึ่งคู่แล้วฟลิปกลับด้านกันสลับกันปั๊บเกิดการซ้ำ มันก็เลยมีอยู่สองตัวทุกๆอันเนี่ยมันจะต้องนับแค่หนึ่งเท่านั้นเห็นไหม น้องจะต้องนับตัวนี้เป็นแค่หนึ่งตัวเท่านั้น อันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามันมีการซ้ำแบบนี้น้องๆก็ต้องนับแค่หนึ่งตัวอันนี้ก็ต้องนับแค่หนึ่งตัวทันไหม ฉะนั้นในการสร้างจำนวนนะฮะในการสร้างสับเซตที่มีสองตัวเราสร้างได้กี่วิธีครับ ดูนะครับ จำนวนวิธีสร้าง สับเซต แบบสองตัวนะ นะฮะ ก็คือ สังเกตนะฮะ อันนี้มีสามตัวน้องหยิบมาสามได้ในครั้งแรกสมมุติถ้ามีห้าตัวตำแหน่งแรกก็เลือกได้ห้าแบบถูกไหม มีสิบตัวตำแหน่งแรกก็เลือกได้สิบแบบมี n ตัวตำแหน่งแรกก็เลือกได้ n แบบ ต่อนะพอตำแหน่งแรกมันเลือกได้ n แบบตำแหน่งถัดมาจะเลือกได้ลดลงหนึ่งแบบเห็นไหมครับ จากสามมาเป็นสองเพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งแรกเป็น n ตำแหน่งถัดมาก็คือ n ลบหนึ่ง นะฮะคูณกันซะ จับคูณกัน พอคูณกันเสร็จแล้วมันจะเท่ากับหกแบบ คือจำนวนทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้แต่ครูบอกว่ามันจะมีคู่ซ้ำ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  ดังนั้นน้องต้องหารสองครับ น้องต้องหารสองครับแล้วมันจะกลายเป็นจำนวนสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวอย่างถูกต้อง ทันไหมครับ คิดให้ทันนะฮะ ฟังทันไหมอีกทีนะเราย่อๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวตำแหน่งแรกมันจะเลือกได้ n แบบตำแหน่งที่สองมันจะหยิบมาได้แค่ n ลบหนึ่งเพราะมันจะไม่เอาแบบแรก พอได้อย่างนี้ปั๊บจับคูณกันเป็นหกในหกแบบจะมีรูปแบบซ้ำเป็นคู่ๆจึงหารสอง ออกมาเป็นจำนวนสับเซตที่แท้จริง สรุปว่าเราได้สูตรมาว่า n คูณ n ลบหนึ่งส่วนสองนะครับน้องๆครับ ถ้าไปเจอโจทย์แบบนี้อีกนะฮะถ้าไปเจอโจทย์แบบนี้อีกแล้ว A เนี่ยมีสมาชิกหลายๆตัว แล้วน้องต้องการสร้างสับเซตแบบสามตัว นะฮะ ต้องการสร้างสับเซตแบบสามตัวครูบอกเลยครับมันก็จะเป็นอะไรครับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสอง หาร สาม สอง หนึ่งครับ ไม่ใช่หารสามอย่างเดียวนะต้องหารสาม สอง หนึ่งทันไหมครับ ถ้าเป็นวงเล็บอ่าถ้าเป็นแบบสับเซตแบบสี่ตัวก็ต้องมีสี่วงเล็บแล้วก็สี่ สาม สอง หนึ่งน้องเข้าใจนะ อ่ะตอนนี้ ถ้าใครที่อยู่ม ห้า ม หกแล้วเรียนเรื่องความน่าจะเป็นแล้วครูจะบอกสูตรนี้ครับ การสร้างสับเซตแบบสองตัวคือการไปหยิบสมาชิกมาทีละคู่น้องก็บอกว่ามันก็คือ n c สอง นั่นเองครับ ถ้าน้องจะสร้างสับเซตแบบสามตัวน้องก็ไปหยิบมาว่า n c สาม นะครับ เข้าใจเนาะมันง่ายๆแค่นี้ถ้าอันนี้ถ้าเราเรียนเรื่องความน่าจะเป็นตอนเพิ่มมาม ห้า ที่เป็นความน่าจะเป็นเพิ่มเติมแล้วเราจะรู้ว่าใช้สูตรนี้นะครับ โอเค สรุปว่าตอนนี้นะครับเราเอาแค่สูตรนี้พอนะเบาๆก็คือถ้าต้องการสร้างสับเซตแบบสองตัวให้เอา n คูณ n ลบหนึ่งส่วนสอง นั่นนะ อ่ะกลับมาดูข้อที่สี่กันนะครับ ข้อสี่โจทย์บอกว่านะฮะ สับเซตของ A ที่มีสมาชิกสองตัวมันมีสิบสับเซต นะฮะ มีสิบสับเซตครูอยากรู้ว่า A มีกี่ตัว นะฮะครูก็จะบอกว่าหาจำนวนสมาชิกของ A ดูนะครับ สร้างแบบสองตัวนะครับให้ ให้ A มี สมาชิก นะครับ m ตัว นะครับสร้างแบบสองตัวก็คืออะไรครับ m คูณ m ลบหนึ่งหารด้วย สองโจทย์บอกว่ามีสิบเราก็จับเท่ากับสิบ ทันนะ จากนั้นย้ายสองไปคูณนะครับกลายเป็นยี่สิบ m คูณ m ลบหนึ่งโอเคนะฮะ อ่ะอันนี้น้องๆแก้สมการแบบเร็วครับน้องจะได้ m เป็นเท่าไหร่ครับ ค่อยๆคิดนะดูนะครับ m คูณ m ลบหนึ่งหมายถึงเลขที่ต่างกันหนึ่งค่าถ้าตัวนี้เป็นแปดตัวนี้จะเป็นเจ็ดถ้าตัวนี้เป็นหกตัวนี้จะเป็นห้าอะไรที่ถัดกันหนึ่งค่าแล้วคูณกันได้ยี่สิบ คำตอบคือห้ากับสี่ถูกไหม เนี่ยเป็นการคิดแบบเร็วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบเขียนได้เป็นห้าคูณสี่ ห้าก็เลยต้องเป็นค่า m เพราะ m มันมาก m ลบหนึ่งมันน้อยเห็นไหมครับสรุปครูเลยรู้ว่า m นั้นมีห้าตัวครับ ทันนะ แสดงว่า เอ็น เอ นั้นเท่ากับห้า นะครับ A มีสมาชิกห้าตัว ต่อเลยเนาะ หา เอ็น บี นะครับ ให้ B นะครับ มีสมาชิก นะฮะ n ตัว เพราะฉะนั้นการสร้างสับเซตแบบสองตัวก็คือ n คูณ n ลบหนึ่งส่วนสอง จะเท่ากับ เขาบอกว่า B มีเซตที่มีสมาชิกแบบสองตัวนั้น มีหกเซต นะฮะ มีหกเซต เราก็จับมันมาเท่ากับหก เพราะฉะนั้นย้ายไปคูณกัน นะครับ ก็เป็น สิบสอง เห็นไหม เราก็มานึกอีกเลขอะไรที่ติดกันคูณกันได้สิบสองง่ายๆเลยก็คือ สี่คูณสามถูกไหม ฉะนั้นตัว n เป็นเลขเยอะควรจะเท่ากับสี่ครับ โอเคนะฮะ อ่ะได้มาสองอันแล้วเซต A มีห้าตัวนะครับเซต B มีสี่ตัว ต่อเลยนะ เงื่อนไขต่อมาเขาบอกว่าจำนวนสมาชิกของ power set ของ power set ของ A intersect B เท่ากับสิบหกไม่ยากครับน้องๆไม่ยากน้องจำสูตรนี้ได้ไหม จำนวนสมาชิกนะครับของ power set มันคือเท่าไหร่ครับ มันก็คือจำนวน subset น้องจำได้ไหม อ่าตัวนี้นะฮะ ถ้าสมมุติครูเปลี่ยน A เนี่ยนะฮะ เปลี่ยน A ให้เป็น power set ของ A intersect B นะฮะ ต้องใส่วงเล็บนี้แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่ง โอเคไหมอ่ะน้องๆดูนะ ครูได้เปลี่ยน A เป็นตัวนี้ นะฮะได้เปลี่ยน A เป็นตัวนี้ตรงไหนที่เป็น A ให้เปลี่ยนตามกันด้วยโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ต้องเป็นสองยกกำลัง n นะฮะและอะไรครับข้างใน power ของ A intersect B ถูกไหม นะฮะก็เปลี่ยนตามกันไง ทันนะครับ โอเคนะฮะ จำนวนไอ้เจ้า power เนี่ยนะฮะของ A intersect B มันก็คือสองยกกำลัง n แล้วก็ A intersect B ทันไหมครับ อ่าก็เพราะว่าอะไรครับถ้า A จำนวนจำนวนสมาชิกของ power A คือสองกำลัง เอ็น เอ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็น A intersect B ตรงนี้ก็เปลี่ยนตามนี่ไงครับ สูตรนี้เนาะเปลี่ยน A intersect B แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนตามเห็นไหมครับ นะฮะ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจลองย้อนฟังอีกรอบหนึ่งนะอ่าตรงนี้ขอผ่านก่อนนะครับ ทีนี้จำนวนอันนี้เท่ากับอันนี้ นะฮะ โจทย์บอกว่าเจ้านี่มีค่าเท่าไหร่ครับ ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ฮะ โจทย์บอกมานะ power ของ power ของ A intersect B เท่ากับ สิบหก ครูก็เขียนนะครับ แสดงว่าตัวนี้เท่ากับ สิบหก สิบหก คือ สองกำลัง สี่ ทันไหมไม่เห็น อ่ะ สิบหก คือ สองกำลัง สี่ แต่ สี่ มันคือ สองกำลัง สอง ฉะนั้นตัวนี้ที่บอกว่าเป็น สิบหก อ่ะ เมื่อเทียบฟอร์มกันแล้ว เทียบฟอร์มกันแล้ว ตรงนี้มีค่าเท่าๆกัน ครูเทียบเลขออกมาปรากฏว่า N A intersect B ต้องเป็น สอง ครับ เทียบเท่ากัน เห็นไหม ตำแหน่งตรงกันต้องเทียบเท่ากัน โอเคนะครับ สรุปตอนนี้คือเราจะมีว่า A intersect B มีสมาชิก สอง ตัวครับน้องๆครับ ทันไหม ได้แล้ว สามส่วน คิดทันไหมเอ่ย ไม่ได้ยากหรอกฮะ ข้อนี้ก็เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ได้คำตอบ เอาละ ตอนนี้น้องๆมาดูนะ ครูวาด A intersect B เอาไว้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ได้คำตอบแล้ว ฮะ อันนี้เซต A ครับ อันนี้เซต B นะฮะ น้องๆดูนะ ส่วนที่เป็น A intersect B มันคือ สอง ถูกไหมฮะ <coughs> เราก็ใส่ตรงนี้ไป สอง ส่วนที่เป็นสมาชิกของ A มันมีอยู่ ห้า เพราะฉะนั้น A ทั้งวงเนี่ยต้องเป็น ห้า แต่ใส่ตัวนี้ไป สอง ตรงนี้ต้องเหลือ สาม ทันเนาะ ในขณะที่ B ทั้งวงมีสมาชิกคือ สี่ นะฮะ สี่ แล้วใส่ไป สอง ก็ต้องใส่ตรงนี้อีก สอง ก็เสร็จแล้ว นะครับ สุดท้ายโจทย์ถามว่า A union B มีกี่ตัว น้องก็มานับ สามบวกสองบวกสอง ฉะนั้น A union B มันเท่ากับ เจ็ด ครับ ตอบนะ เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ เจ็ด นะ ก็ไปแรงเงาคำตอบให้เรียบร้อย โอเคนะ ก็เรียบร้อยไปจบเลยข้อนี้นะครับ สรุปว่าตอบ เจ็ด นะครับ อ่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ เขาให้เงื่อนไขนะฮะ เรื่องสับเซต ให้เรื่องสับเซตมา แล้วก็บอกว่า ให้ power ของ power ของ A intersect B มี สิบหก คือให้เรามาหาว่า A มีค่าเท่าไหร่ก่อนตอนแรกนะครับ ได้ A เป็น ห้า ให้เรามาหาว่า B มีค่าเท่าไหร่ได้ สี่ ให้เรามาหาว่า intersect มีค่าเท่าไหร่ได้ สอง นะฮะ แล้วเราก็มาแทนแล้วก็บวกกันก็จบ โอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือข้อที่สี่นะครับ ก็เป็นแนวแปลกๆนิดนึงเนาะผสมเรื่องอ่าการนับนะครับกฎการนับ ถ้าใครที่แบบว่าชำนาญเรื่องของการนับอยู่แล้วอู้ข้อนี้ง่ายเลยครับใช้ เอ็น ซี สอง ทีเดียวก็จบแล้ว นะครับ อ่ะผ่านนะฮะข้อที่สี่นะ